ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคมหาสงครามอาณาจักรดาวตอนที่ สี่ร้อยสิบห้า บนท้องฟ้านั้นทั้งสามต่างสลับกันไปสลับกันมาในการจู่โจมพลังที่ถูกปล่อยออกมานั้นน่ากลัวมากเพียงทำให้ผู้แก่งกล้าในระดับเซียนพยุทธบางคนกลายเป็นฟองอากาศได้เลยเงาคนพุ่งปะทะกันต่างกระเด็นออกมาหลายก้าวติดต่อกันจุดที่เท้าย่ำลงไปกระทั่งหัวอากาศยังจมดิ่งเฮ้อเหยาเฉินเจ้ามีพลังจิตวิญญาณแก่กล้าแล้วอย่างไรหรือยังคิดว่าจะหนึ่งต่อสองได้หลังจากทรงตัวมั่นคงปีศาจเฒ่าเซียนหมิงนั้นก็ตะโกนออกมาเห็นเหยาเฉินเริ่มตึงเครียดเขาก็อดเยาะเย้ยไม่ได้ ส่วนด้านข้างกูโยกับหัวเราะตามไปพร้อมกับบีบมือ ในใจเนี่ยกลับรู้สึกตกใจอยู่บ้าง เขาทราบหากวันนี้เขามาคนเดียวคงยากจะเอาชนะเหยาเฉินได้พลังจิตวิญญาณของเหยาเฉินเหนือกว่าที่เขาคิดเอาไว้ฟังว่าในยุคบรรพกาลพลังต่อสู้ของนักปรุงโอสถค่อนข้างแข็งแกร่งคิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความแกร่งกล้าทางจิตวิญญาณและเขตแดนสามัญอาตมันมหาตมันปรมาตมันทั้งสี่เขตแดนนี้เหยาเฉินน่าจะบรรลุถึงเขตแดนมหาตมันซึ่งบนทวีปมัชฌิมแทบจะมีอยู่นับลายได้ กูโยใช้ความคิดพร้อมกับปรากฏจิตสังหารขึ้นมายังไงตาแก่นี่ต้องตายไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้ไม่งั้นจะกลายเป็นภัยพิบัติต่อตระกูลหุ่นได้ปีศาจเท่าเทียนหมิงอย่ามอบโอกาสพักหายใจให้แก่มันลงมือพร้อมกันมันต้านได้อีกไม่นานแล้วกูโยพูดขึ้นพอได้ยินแบบนี้ปีศาจเท่าเทียนหมิงก็หัวเราะพอคิดว่าสามารถทำให้กึ่งเทพยุทธขั้นสูงคนหนึ่งดับดิ้นในกำมือเราผู้เฒ่ารู้สึกตื่นเต้นเหลือเกินหลังจากนั้นปีศาจเท่าเทียนหมิงก็สลับฝ่ามือพร้อมกับปรากฏเงาขนาดใหญ่เงาขนาดใหญ่นี้ไม่มีใบหน้าแต่ให้ความรู้สึกน่ากลัวมาก ฝ่ามือเทียนหมิงปีศาจเท่าเทียนหมิงเร่งฝ่ามือไปที่เหยาเฉินพร้อมกับฟาดเงามายาขนาดใหญ่ออกไป ฝ่ามือมายาขนาดใหญ่นั้นโจมตีเข้าใส่เหยาเฉินพอรู้สึกถึงพลังน่ากลัวที่บรรจุอยู่ในฝ่ามือนั้นเหยาเฉินกลับไม่กล้านิ่งเฉยดูดายปลดปล่อยปานยุทธออกมาผนึกเป็นฝ่ามืออัคคีขนาดใหญ่ปะทะกับฝ่ามือนั้นหลังจากทั้งสองปะทะกันก็ก่อเกิดพลังมรสุมขึ้นมาส่งผลให้ยอดเขานั้นหายไปคลื่นพลังนั้นแผ่กระจายปีศาจเท่าเทียนหมิงก็รับผลกระทบเหมือนกันถึงกับต้องหยุดชะงักไปชั่วครู่ใบหน้าก็ขาวซีดแม้ปีศาจเท่าเทียนหมิงไม่สบายนักแต่เหยาเฉินเองก็ไม่ต่างกันเลือดลมในกายก็ถูกสะเทือนปั่นป่วนทว่ารอเมื่อเขาเนี่ยอดกั้นเอาไว้ได้เงาดำสายหนึ่งก็ปรากฏออกมาพร้อมกับฝ่ามือโจมตีปะทะกับกูโยอีกรอบหนึ่งต่อให้เหยาเฉินจะแข็งแกร่งขนาดไหนสุดท้ายก็จะมีขีดจำกัดอยู่ดีและตอนนี้ทั้งสองนั้นสลับกันโจมตีทำให้เหยาเฉินไม่มีโอกาสที่จะพักหายใจ ต่อให้เป็นเขาการที่จะแพ้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นในระหว่างที่เหยาเฉินอดกลั้นกับความเจ็บปวดที่ปรากฏขึ้นมานั้นเขากลับได้ยินเสียงของนาคารุ้งกลืนฟ้าร้องออกมาพอก็หันไปก็พบว่าตอนนี้นาคารุ้งกลืนฟ้าถูกจอมฟ้าที่สามนั้นโจมตีจนเกล็ดของงูหลุดออกมาพร้อมกับเลือดไหลออกมาเป็นห่าฝนชัยหลินพอเห็นชัยหลินบาดเจ็บเซียวอี้เซียนก็มีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปหลังจากนั้นนางก็ปรากฏเบื้องข้างของอีกฝ่ายพร้อมกับเม็ดกลมสีน้ำตาลเทาเท่ากำปั้นไอพิษมหาภัยดวงตาเซียวอี้เซียนมีความอำมหิตพร้อมกับของเหลวสีน้ำตาลนั้นเท่าขัวแม่มือผูกยิงออกไปใส่จอมฟ้าที่สามความเร็วของเซียวอี้เซียนนั้นก็หนีไม่พ้นญาณสัมผัสของจอมฟ้าที่สามเหมือนกันจังหวะนั้นนั่นเองจอมฟ้าที่สามก็สะบัดแขนเสื้อแขนเสื้อที่ดูเหมือนว่าไม่มีพละกำลัง กับแข็งตัวเหมือนเหล็กพร้อมกับโจมตีใส่เซียวอี้เซียนจนกระเด็นออกไปแต่ถึงแม้ว่าร่างจะกระเด็นไปแต่ของเหลวนั้นก็ยังคงตกถูกแขนเสื้อของจอมฟ้าที่สามหลังจากนั้นก็รามไปที่แขนของจอมฟ้าที่สามแขนของจอมฟ้าที่สามตอนนี้เริ่มถูกกัดกร่อนกลายเป็นเถ้าถ่านพอเห็นของเหลวที่แม้แต่ปานยุทธยังไม่สามารถกำจัดได้จอมฟ้าที่สามก็รู้แล้วว่าถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้รับรองว่าทั้งร่างเขาจะถูกกัดกินด้วยพิษเขาได้ตัดสินใจตัดบริเวณที่มีพิษนั้นออกไปทำให้เราจอมฟ้าที่สามต้องเฉือนเนื้อตัวเองนับว่าเก่งกาจไม่เบาแต่เจ้าต่อชีวิตเข้ามาชดใช้ ในจังหวะนั้นจอมฟ้าที่สามก็สะกดความเจ็บปวดเอาไว้พร้อมกับจะไล่โจมตีเซียวเอี้ยเซียนต่อแต่กลับมีเงาร่างสีเขียวคู่หนึ่งปรากฏออกมาสกัดจอมฟ้าที่สามไว้นั่นก็คือชิงหลิงตั๊กแตนขวางรถพอเห็นชิงหลิงจอมฟ้าที่สามนั้นก็หัวเราะขนาดสามคนเขายังไม่กลัวนับประสาอะไรกับชิงหลิงคนเดียวต่อให้เนตรงูเขียวสามบุพาจะร้ายกาจแต่ก็สู้กับระดับกึ่งเทพยุทธอย่างเขาไม่ได้อยู่ดีและเผชิญหน้ากับท่าโจมตีอันดุเดือดของจอมฟ้าที่สามชิงหลิงนั้นตอนนี้ฝืนต้านเอาไว้อย่างสุดชีวิตเห็นชัดว่านางตกเป็นรองเรียบร้อยแล้วหากไม่ใช่เพราะว่ามีแรงหนุนจากเนตรงูเขียวสามบุผารับรองว่านางได้แพ้ไปนานแล้วถึงแม้จะเป็นแบบนั้นแต่การจะปาชัยก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วตอนนี้ ทั่วอาณาจักรดาวตอนนี้เต็มไปด้วยการต่อสู้อันดุเดือดแต่ศึกที่ชี้ชะตาก็ยังคงไม่พ้นสนามของเหยาเฉินกับชัยหลินพวกเขารู้ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะก่อนก็จะมีเวลาไปช่วยฝ่ายหนึ่งถ้าจอมฟ้าที่สามรอดเขาก็จะไปทำการถล่มเหล่าบรรดาผู้แก่งกล้าของหอดาวตกถึงตอนนั้นก็เท่ากับว่าแพ้แล้วฮ่าฮ่าเหยาเฉินยังไม่ยอมจำนนอีกหรือกูโยกับปีศาจเท่าเทียนหมิงนั้นค่อยๆเดินเข้าหาเหยาเฉิน เยาเฉินตอนนี้ไม่สามารถทั้งรุกและรับได้แบบเมื่อก่อนแล้วเนื่องจากว่าถูกสองคนนี้โจมตีจนไม่มีเวลาได้พักฟื้นปานยุทธพอถูกปีศาจเท่าเทียนหมิงขัวรอยเยาะทางด้านเยาเฉินเองก็อยากจะด่ากลับไปแต่ตอนนี้เสียสมาธิไม่ได้ในจังหวะที่เยาเฉินนั้นกำลังรวบรวมสมาธิเพื่อเปิดศึกอีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏความพ่ายแพ้ของชิงหลิงขึ้นแล้วชิงหลิงนั้นไม่สามารถต้ารับจอมฟ้าที่สามได้อีกแล้วนางถูกเห็นช่องโหว่และโจมตีสุดท้ายแม้แต่เงามายาของงูสวรรค์บรรพการก็ไม่สามารถคงอยู่ได้แตกสลายไปเฮ้อเฮ้อขณะต่อสู้อย่าเสียสมาธิไม่ใช่เรื่องดีหนึ่งฉากนี้ทำให้เหยาเฉินเนี่ยรู้สึกขนลุกขึ้นมาหลังจากนั้นก็ปรากฏเงาร่างผู้หนึ่งโจมตีใส่กลางหลังสำหรับหนึ่งท่าโจมตีที่รอบกัดนั้นทำให้เหยาเฉินชาว้าไปทั้งตัวพร้อมกับเลือดออกมาร่างก็ร่วงลงมาจากบนท้องฟ้าผู้แก่งกล้าของหอดาวตกมากมายพอเห็นภาพนี้พวกเขาคิดในใจว่าขนาดเหยาเฉินที่มีพลังฝีมือแข็งแกร่งยังแพ้เท่ากับว่าขวัญกำลังใจของหอดาวตกนั้นก็จะหายไปด้วยคนของหอดาวตกเหยาเฉินหมดท่าแล้วถ้าพวกเจ้ายังแข็งขืนต่อไปเราผู้เฒ่าไม่ถือสาจะกวาดล้างพวกเจ้าให้สิ้นซากหลังจากสามารถสยบเหยาเฉินได้ปีศาจเท่าเทียนหมิงก็พูดออกมาพร้อมกับปลดปล่อยจิตสังหารในจังหวะที่ได้ยินเสียงดังกล่าวนั้นผู้แก่งกล้าของหอดาวตกส่วนใหญ่เริ่มท้อแท้และหมดหวังพวกผู้แก่งกล้าที่เป็นผู้ชมเหล่านั้นก็อดจะสลดใจไม่ได้ดูท่าวันนี้หอดาวตกที่เพิ่งจะรัดแสงได้ไม่นานต้องดับแสงลงภายใต้เงื้อมือภาคีหมิงเหอและตำหนักเจตพูดพอเห็นอาณาจักรดาวเงียบปีศาจเท่าเข้าใจว่าคนของอาณาจักรดาวน่าจะยอมแพ้แล้วเขาก็เดินไปหาเหยาเฉิน เหยาเฉินเจ้าจำไว้วาระสุดท้ายในวันนี้ล้วนเป็นเจ้าทำตัวเองสุราคารวะไม่ดื่มพานจะดื่มสุราจำยอม เหยาเฉินเช็ดเลือดมองดูปีศาจเท่าเทียนหมิงพร้อมกับแววบ้าระห่ำรีบฆ่ามันเถิดพอเห็นสายตาเหยาเฉินปีศาจเท่าเทียนหมิงก็รู้ทันทีว่าเหยาเฉินนั้นเตรียมตัวจะดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้ายเลยหันไปหากูโยได้กูโยพยักหน้าจังหวะที่ผู้เฒ่าเทียนหมิงนั้น กับกูโยเตรียมตัวจะปิดชีพเหยาเฉินอยู่ๆก็เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาในอาณาจักรดาวแรงสั่นสะเทือนนั้นมาจากภูเขาที่เซียวเหยียนกำลังเก็บตัวอยู่เกิดอะไรขึ้นสำหรับอุบัติการที่เกิดขึ้นเฉียบพลันท้ายปีศาจเท่าเทียนหมิงและกูโยนั้นมีสีหน้าเปลี่ยนไปทั้งคู่นั้นเพิ่งพูดจบยอดเขาที่เขียวชอุ่มนั้นก็เกิดแรงระเบิดขึ้นมาพร้อมกับคลื่นอัคคีขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาเหนือน่านฟ้าคลื่นอัคคีนี้เหมือนกับอัคคีมหาปารัยทานอัคคีถาโถมตามติดด้วยเสียงตวาดเย็นเฉียบเสียงหนึ่งวันนี้ผู้ร่วงล้ำอาณาจักรดาวตายขณะเสียงนี้ดังขึ้นกลิ่นอายที่น่ากลัวนั้นก็แผ่กระจายออกมาพอรู้สึกถึงกลิ่นอายที่น่าเกรงขามนี้ปีศาจเท่าเทียนหมิงและกูโย ที่อยู่บนท้องฟ้าก็ตัวแข็งทื่อแววหวาดกลัวเริ่มปรากฏพร้อมกับเสียงร้องที่ไม่อยากเชื่อดังขึ้นเทพยุทธเป็นไปได้อย่างไรกันท่ามกลางความตกใจของฝูงชน ธารอัคคีที่ปกคลุมฟ้าดินนั้นสุดท้ายก็รวมตัวกันกลายเป็นทะเลอัคคีหลังจากนั้นก็เปิดทางให้กับบุรุษผู้หนึ่งเดินออกมาเสี่ยวเหยียนหรือประมุขน้อยประมุขน้อยออกจากด่านแล้วพอเห็นภาพคุ้นตานั้นเสียงมากมายก็พูดขึ้นคนของหอดาวตกตอนนี้ตื่นเต้นมากส่วนคนภาคีหมิงเหอกลับเริ่มกลัวจนฉี่จะลาดเป็นไปได้อย่างไรเจ้าเด็กเนี่ยสองปีก่อนยังเพิ่งระดับยอดเซียนพยุทธเท่านั้นตอนนี้ถึงกับทะลุขึ้นระดับเทพยุทธแล้วนำซ้ำยังเป็นเทพยุทธเต็มตัวกูโยมองหน้าเสี่ยวเหยียนพร้อมกับความเหลือเชื่อความสะเทือนใจปรากฏขึ้นมาอย่างรุนแรงนี่ก็คือเสี่ยวเหยียนไหนเจ้าพวกบัดซบเหล่านั้นบอกว่าไม่ควรฆ่าให้กังวลแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ปีศาจเท่าเทียนหมิงนั้นก็รู้สึกโมโหขึ้นมาเพราะข่าวกองบอกว่าเสี่ยวเหยียนนั้นกระจอกงอกง่อยเป็นจิตโพธิเจ้าเด็กนี่ได้รับจิตโพธิมาแน่ๆกูโยนั้นเป็นคนที่นับว่าฉลาดอยู่บ้างมีหน้าเจ้าเด็กนี่ถึงหายเงียบไปสองปีเต็มๆที่แท้เก็บตัวทะลุขึ้นสู่ระดับเทพยุทธทั่วอาณาจักรดาวตอนนี้การต่อสู้หยุดลงสายตาหวาดกลัวสายตานับถือมากมายก็ต่างมองไปยังเสี่ยวเหยียนต่อให้ผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธยังรู้สึกหวาดกลัวพานุภาพนี้ต่อให้เป็นกูโยก็ไม่สามารถเทียบได้ทะเลอัคคีที่ตลบอบอวนเสี่ยวเหยียนยืนอยู่กลางทะเลอัคคีนั้นพร้อมกับมองดูอาณาจักรดาวที่พินาศสันตโรเพราะสงครามตอนนี้เขาเริ่มเกิดจิตสังหารขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ไปปรากฏอยู่เบื้องข้างของเหยาเฉินพร้อมกับมองดูสภาพของเหยาเฉินที่ตอนนี้บาดเจ็บพอควรเขากลับมีท่าทีสงบนิ่งแต่คนหลายคนที่อยู่ใกล้ตัวเขารู้ว่าท่าทีแบบนี้ของเสี่ยวเหยียนคืออันตรายที่สุดฮ่าฮ่าเจ้าหนุ่มออกจากด่านเสียทีถ้าช้าอีกนิดก็เตรียมเก็บศพตาแก่คนนี้ได้เลย พอเห็นเสี่ยวเหยียนปรากฏกายในตาเหยาเฉินนั้นมีแต่ความดีใจแต่ตัวเขาก็ยังคงไอออกมาเป็นเลือดอาจารย์ขอโทษด้วยเรื่องถัดจากนี้มอบเป็นหน้าที่ข้าแล้วกันเสี่ยวเหยียนบอกกับเหยาเฉินเพียงแค่ไม่กี่ประโยคหลังจากนั้นก็พยุงขึ้นมาจากหลุมแล้ววางไว้ที่ก้อนหินก้อนหนึ่งหลังจากนั้นก็มีผู้อาวุโสจากหอดาวตกคอยมาดูแลพวกชายรินก็รับบาดเจ็บเหมือนกันเหยาเฉินพูดขึ้นหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ขยับมือเล็กน้อยร่างของชายรินก็มาปรากฏบนแท่นศิลา ชายรินเซียวเอี้ยเซียและชิงหลิงสตรีทั้งสามนั้นได้รับบาดเจ็บทั้งหมดแต่ชายรินเหมือนจะหนักที่สุดเพราะทั่วทั้งล่างนั้นเต็มไปด้วยเลือดเซียวเหยียนทำเพียงแค่นำเสื้อคลุมมาคลุมให้กับชายหลินพร้อมกับโอสถขวดหนึ่งส่งให้กับเซียวเอี้ยเซียน หลังจากเซียวอี้เซียนรับไว้ก็บอกว่าเป็นฝีมือจอมฟ้าที่สามของตำหนักเจตพูดเจ้าหมอนั่นอยู่ระดับกึ่งเทพยุทธขั้นต้นได้เซียวเหยียนได้ยินแบบนี้ก็ยิ้มพร้อมกับมองเซียวอี้เซียนแต่ทว่ากลับมีความดุดันขึ้นมา ระวังด้วยเซียวเหยียนหมุนตัวใช้รินส่งเสียงเตือนขึ้นมาตอนนี้นางมองพลังฝีมือเซียวเหยียนไม่ออกแล้ว แต่อย่างไรฝ่ายตรงข้ามก็มีกึ่งเทพยุทธสามคนตอนนี้เหยาเฉินเจ็บหนักไม่สามารถต่อสู้ได้แล้วมีเพียงเซียวเหยียนเท่านั้นที่ต้องต่อสู้กับพวกเขาทั้งสาม พักผ่อนให้เต็มที่เรื่องอื่นไม่ต้องกังวล เซียวเหยียนยิ้มจากนั้นก็เลื่อนสายตาไปทางผู้อาวุโสหอดาวตกในจำนวนนี้มีหลายคนที่ไม่คุ้นหน้าคิดว่าคงเพิ่งเข้ามาตอนที่เขาเก็บตัวโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้คลิปหน้าก็จะให้มันสู้กันแบบดุเดือดเลือดพล่านไปเลยนะครับนะอ่ะบ๊ายบายไปแล้วเด้อ